ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
สั่งเพิกถอนใบอนุญาตบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัด แต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัยเป็นผู้ชำระบัญชีและเข้าจ่ายสินไหมแทนหลังจากนี้ครับ นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.บอกว่าเพื่อไม่ให้ผู้เอาประกันภัยได้รับผลกระทบ สำนักงานคปภ.ได้บูรณาการร่วมกับกองทุนประกันวินาศภัย สมาคมประกันวินาศภัยไทย และบริษัทประกันวินาศภัยจำนวน สิบสาม บริษัท เตรียมมาตรการช่วยเหลือผู้เอาประกันภัยทันทีครับ
ทั้งนี้สำนักงานคปภ.ได้เตรียมมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้เอาประกันภัย เพื่อรองรับไม่ให้ผู้เอาประกันภัยได้รับผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูรณาการความร่วมมือกับกองทุนประกันวินาศภัย และบริษัทประกันวินาศภัยจำนวน สิบสาม บริษัทนะครับ ซึ่งก็จะ รับโอนในส่วนของตัวกรมธรรม์ประกันภัยที่ยังไม่หมดอายุ นะครับ แล้วก็กรณีของการรับเคลม นะที่ที่มีการยื่นเคลมเข้ามานะ แล้วก็เรื่องของการ คืนรับคืนเบี้ยประกันภัยนะครับ รวมทั้งในส่วนของส่วนลด ที่จะเป็น ตัวเครื่องมือในการที่จะ ทำให้ผู้เอาประกันภัยนั้นมีทางเลือกนะครับ ที่ยังถือกรมธรรม์กรมธรรม์ประกันภัยที่ยังไม่หมดอายุ
ตอนนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องถึงกว่า สองล้านคน ดังนั้นการดำเนินการในกระบวนปกติเนี่ยคิดว่า จะก่อให้เกิดความไม่สะดวกกับ ผู้เอาประกันภัย นั้นก็เลยมีการบูรณาการนะครับมาตรการทั้งหลายเพื่อมารองรับว่า ว่า กองทุนเองก็รับช่วงต่อจากสำนักงานคปภ.ก็คงจะมี จดหมายแจ้งไปที่ ผู้เอาประกันนะครับทั้งเรื่องค่าสินไหมทดแทนแล้วก็เบี้ยประกันภัยรับคืน นะครับท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ทั้ง การรับเงินนะครับไม่ว่าค่าสินไหมทดแทนหรือว่าเบี้ยประกันภัยรับคืนจากกองทุนประกันวินาศภัยก็ได้ หรือในกรณีที่ท่านต้องการหลักประกันหรือว่ากรมธรรม์คุ้มครองทรัพย์สินของท่านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ นะครับบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่า กรมธรรม์ประเภทอื่นๆเนี่ย ท่านไม่ต้องวิ่งมากองทุนรับเงินแล้วก็ไปซื้อประกันใหม่ท่านสามารถเอาจดหมาย ของกองทุนที่ที่แจ้งไปยังท่านว่าท่านได้รับเบี้ยคืนเท่าไหร่เนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อ ประกันภัยฉบับใหม่ได้ทันทีกับบริษัทที่เข้าร่วมโครงการอันนี้เพื่ออำนวยความสะดวกกับกับท่านอย่างเต็มที่นะครับ งั้นส่วนท่านที่จะไม่ประสงค์จะประกันต่อหรือว่าเรื่องเคลมนี่ท่านก็ติดต่อที่ ที่กองทุนโดยตรงนะครับส่วนกรมธรรม์โควิดนั่นก็คปภ.ก็ติดต่อกับบริษัทประกันภัย มารองรับนะครับในการ คุ้มครองภัยกรณีเสียชีวิตหรือโคม่าต่อแล้ว ยันด้วยมาตรการทั้งหมดเนี่ยคิดว่าจะสามารถ รองรับแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชนได้ ทุกรายนะครับผมคิดว่ามีทางออกให้กับทุกรายเลยแล้วก็ กรมธรรม์โควิดนั้นบริษัทที่เหลืออยู่ก็คงจะ ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไป อย่างเต็มที่แม้ว่า จะมียอดเคลมเข้ามา อย่างอย่างมากในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ เบาขึ้นแล้วนะครับก็ท่านวางใจได้ว่าเราก็ คลื่นลูกใหญ่ก็น่าจะจะผ่านไปแล้วก็ท่านอุ่นใจได้นะครับอย่างไรก็ตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้ประกันภัยทุกคนจะได้รับความคุ้มครองเต็มที่นะครับจากสำนักงานคปภ.จากกองทุนประกันวินาศภัย
หนึ่ง ผู้เอาประกันภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัด ติดต่อเคลมประกันได้ที่กองทุนประกันวินาศภัยแทน
โดยวัตถุประสงค์ของกองทุนเนี่ยกำหนดชัดอยู่แล้วในมาตรา แปดสิบทับสอง ว่า เพื่อช่วยเหลือเจ้าหนี้จากการเอาประกันภัย ซึ่งถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเข้ามาของกองทุนจะทำให้ทุกคนนะครับที่เกิดการเรียกร้องสินไหมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะได้ยื่นหรือยัง ถ้าได้ยื่นแล้วเนี่ยนะครับ ทาง สายตรวจสอบเนี่ยก็จะรวบรวมให้ท่านแล้วก็ส่งให้กองทุนเรียบร้อยนะครับสำหรับที่ท่านที่ยังไม่ได้ยื่นนะครับ ไม่ต้องวิตกนะครับ รวบรวมเอกสารแล้วยื่นที่สำนักงานกองทุน รวมทั้งนะครับสาขาของสำนักงานคปภ.เพราะเราจะลงไปประสานงานช่วยเหลือกับกองทุน เพื่อให้ท่านมีจุดนะครับในการยื่นเอกสารมากขึ้นนะครับ ด้วยวิธีต่างๆนะครับ แล้วก็กองทุนเนี่ยนะครับจะรับนะครับ ชดใช้ให้ตามกฎหมายนะครับ ตามจริงไม่เกินหนึ่งล้าน ซึ่งโดยปกติเนี่ยกรมธรรม์โควิดที่บริษัทดังกล่าวรับไว้เนี่ยนะครับ เฉลี่ยอัตราความเสียหายจะอยู่ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ แปลว่า ทุกคนที่มีเคลมจะได้เงินอย่างแน่นอนนะครับ
สอง ผู้ถือกรมธรรม์ประกันภัยทุกประเภทสามารถขอรับคืนเบี้ยประกันภัยที่เหลือจากกองทุนประกันวินาศภัยหรือจะนำเบี้ยประกันภัยไปใช้เป็นส่วนลดเลือกซื้อประกันภัยได้จากบริษัทประกันวินาศภัยที่เข้าร่วมโครงการได้ทุกประเภทกรมธรรม์
กลุ่มที่เป็นการประกันภัยที่นอกจากนะการประกันภัยโควิดนะครับ เช่นการประกันภัยรถยนต์ทั้งภาค สมัครใจและก็ภาคบังคับนะครับ แล้วก็กรมธรรม์อื่นๆนะครับ ทั้งหมดก็มีจำนวนอยู่ล้านกว่ากรมธรรม์นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ ทางสมาคมได้ความอนุเคราะห์นะครับ จากทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับ ร่วมกับบริษัทประกันวินาศภัยจำนวน สิบสาม บริษัทนะครับ ที่จะ รับนะครับกรมธรรม์นะฮะในการที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องที่ที่มีถือกรมธรรม์อยู่ในมือนะครับ ก็เป็นสองลักษณะนะครับ กรณีอย่างกรมธรรม์ของท่านเนี่ยที่มีความคุ้มครองอยู่เดิมนะฮะสมมุติว่ามีความคุ้มครองยังมีอายุการคุ้มครองอยู่เดิมหกเดือนนะครับ กับบริษัทเอเชียเนี่ยฮะเสร็จแล้วตรงนี้เองเนี่ยถ้าท่านเลิกนายกเลิกกรมธรรม์กับบริษัทเอเชียเนี่ยก็จะมีส่วนในการเบี้ยประกันภัยนะฮะที่จะต้องคืนให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสมมุติว่าคิดเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทนะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็เอากรมธรรม์ตรงนี้ฮะถ้าจะไปต่อนะครับหมายถึงว่าไปซื้อกรมธรรม์กับบริษัทที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็นำกรมธรรม์ตรงนี้ไปซื้อความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยต่อนะครับตอนนี้ บริษัทที่รับประกันภัยต่อเขาจะรับอายุความคุ้มครองคือหนึ่งปีนะครับ ก็จะคิดเบี้ยของท่านเช่นนะฮะท่านมีเบี้ยเดิมอยู่กับบริษัทเอเชียประกันภัยอยู่ สามพัน ถ้าไปบริษัทใหม่เนี่ยความคุ้มครองหนึ่งปีเขาคิดเบี้ยท่าน หกพัน อันนี้เขาจะคิดในส่วนต่างของท่าน หกพัน บาทนะครับในส่วนของเบี้ยประกันภัยที่จะได้คืนจากบริษัทเอเชียเนี่ยเดี๋ยวทางบริษัทประกันภัยกับกองทุนประกันวินาศภัยก็จะไปดำเนินการนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือท่านท่านไม่ไปต่อนะครับถ้าท่านอันนี้ตรงนี้เองนะท่านสามารถที่จะยกเลิกนะครับแล้วก็มีการคืนเบี้ยประกันภัยให้กับท่านครับก็จะเป็นสองแนวทางในเรื่องของกรมธรรม์อื่นครับ
สาม ผู้ถือกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า สามารถนำเบี้ยประกันภัยไปซื้อความคุ้มครองต่อจากบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ซึ่งจะให้ความคุ้มครองเฉพาะภาวะโคม่าในวงเงินความคุ้มครอง สามแสน บาท เบี้ยประกันภัย สามร้อย บาท หรือนำเบี้ยประกันภัยไปซื้อความคุ้มครองกับบริษัทประกันวินาศภัยที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของกรมธรรม์ใหม่ แต่ไม่เกิน ห้าร้อย บาท
ผู้เอาประกันภัยเนี่ยถ้าเผื่อไปซื้อประกันภัยจากเขานะครับผู้เอาประกันภัยก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ที่จะได้รับการคืนเบี้ยจากกองทุน แทนเงินสดได้ นะครับอย่างที่ท่านรองชนะพลได้ได้ได้กล่าวตะกี้สักครู่นี้นะครับประกันภัยรถยนต์ หกพัน บาทนะครับมี มีเบี้ยที่จะได้รับคืนจากผู้ชำระบัญชี สามพัน บาท นะครับก็เอาอันนี้ไปแทนเงินสดได้นะครับก็ชำระก็จ่ายเงินสดเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อนะครับเพิ่มเติมอีกก็คือว่าสมมุติว่าเขาไม่ได้ถือกรมธรรม์เดียวนะครับเขาไปถือกรมธรรม์โควิดอยู่ด้วย นะครับประกันโควิดก็จะถูกยกเลิกไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับผู้ที่ถือกรมธรรม์โควิดเนี่ยสามารถที่จะเอากรมธรรม์โควิดไปแสดงที่บริษัทสิบสามบริษัทได้นะครับก็จะได้รับลดเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับกรณีนี้เนี่ยกรณีที่ยกตัวอย่างตะกี้เนี่ยนะครับประกันภัยรถยนต์ หกพัน บาทนะครับมีเงินคืนจากผู้ชำระบัญชี สามพัน บาทแล้วก็ยังได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินห้าร้อยบาทกรณีนี้ก็ได้รับห้าร้อยบาทนะครับฉะนั้นผู้เอาประกันภัยรายนี้ก็จะ จ่ายเงินสดที่จะซื้อประกันภัยเพิ่มเติมเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกสำหรับผู้เอาประกันภัยโควิดที่ยังอยากได้กรมธรรม์โควิดอยู่นะครับ ทางสำนักงานคปภ.ก็ร่วมกับ ได้หารือกับบริษัทประกันภัยหลายบริษัทนะครับ ก็มีของทิพยประกันภัยเนี่ยนะครับ ที่เสนอตัวเข้ามานะครับ จัดแพ็กเกจ กรมธรรม์คุ้มครองโควิด คุ้มครองภาวะโคม่านะครับ ด้วยทุนประกันภัย สามแสน บาทนะครับ เบี้ยประกันภัย สามร้อย บาท เสนอขายให้กับผู้ที่ถือกรมธรรม์โควิดเดิมของเอเชียประกันภัย นะครับ ที่จะสามารถที่จะ ได้รับความคุ้มครองในส่วนของความเสี่ยงเกี่ยวกับโควิดได้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนคปภ.นะครับได้จัดตั้งศูนย์ให้คำแนะนำรับเรื่องร้องเรียนและอำนวยความสะดวกให้ผู้เอาประกันภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดทั้งที่สำนักงานคปภ.ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศครับ
ส่วนของสำนักงานคปภ.ก็ได้เตรียมความพร้อมหลังจากที่ได้รับการประสานจาก กองทุนประกันวินาศภัยไทยเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งการตั้งศูนย์ในการที่จะรับเรื่องยื่นคำขอรับชำระหนี้ ซึ่งท่านเลขาธิการได้ทำหนังสือแล้วนะครับที่จะ ให้มีศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางก็คือสำนักงานคปภ.ส่วนกลางนี้แล้วก็ที่เขตท่าพระแล้วก็บางนาแล้วก็ที่ สำนักงานคปภ.ภาคทุกภาคมีเก้าภาคแล้วก็สำนักงานคปภ.จังหวัดทุกจังหวัดจำนวนหกสิบเก้าจังหวัดพร้อมที่จะรับ คำขอนะครับพร้อมการตรวจสอบเอกสารทั้งหลายที่ยื่นขอรับชำระหนี้จากพี่น้องประชาชนผู้เอาประกันภัยทั้งทุกทุกกรณีนะครับของบริษัทเอเชียประกันภัยรวบรวมเอกสารทั้งหมดเพื่อส่งให้กับกองทุนประกันวินาศภัยไทยในฐานะผู้ชำระบัญชีเพื่อดำเนินการตามกระบวนการในการชำระหนี้ต่างๆนะครับในขณะเดียวกันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ ท่านไม่ต้องดำเนินการมายื่นคำขอรับชำระหนี้เหมือนที่ท่านนายกสมาคมพูดเมื่อสักครู่นะครับถ้าหากท่านได้รับหนังสือแล้วท่านสามารถที่จะเอาหนังสือนั้นนะครับไปต่อซื้อกรมธรรม์ต่อที่บริษัทที่เขาร่วมโครงการได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับมูลค่าจะอยู่ในหนังสือนั้นไปบวกกับกรมธรรม์ที่ท่านซื้อใหม่จำนวนเท่าไหร่ก็เอาจำนวนเงินบวกกันก็เป็นค่าเบี้ยประจุเอ่อเป็นค่าเบี้ยประกันภัยสำหรับกรมธรรม์ใหม่คุ้มครองต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกของท่าน
นอกจากนี้ช่องทางออนไลน์สำนักงานคปภ.ยังได้พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันโดยเฉพาะขึ้นเพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้เอาประกันภัยได้รวดเร็วและจัดเตรียมหมายเลขโทรศัพท์รวม สี่สิบเจ็ด คู่สายเพื่อตอบข้อซักถามโดยจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย คู่สายในระยะถัดไปครับ
หลักๆเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่า ผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้เอาประกันภัยที่ถือกรมธรรม์อยู่เนี่ยมีเป็นมีเป็นจำนวนมากแล้วก็รอยต่อระหว่างกระบวนการทำงานที่ทางกองทุนอาจจะต้องมีการแจ้งไปเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นในตัวเนี้ยแล้วที่เราที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เนี่ย สามารถที่จะแจ้งข้อมูลโดยตรงไปยังผู้ประกันภัยให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้สามารถทราบถึงสถานะของบริษัทและรวมถึงสิทธิ์ที่เมื่อกี้สักครู่เนี่ยทางผู้ช่วยแล้วก็ทางท่านรองแล้วก็ทางท่านนายกสมาคมได้ร่วมกันเนี่ยว่ามีมาตรการช่วยเหลืออย่างไรแล้วก็มีแนวทางที่จะบริหารจัดการตัวกรมธรรม์ที่ท่านถืออยู่นะคะที่ที่ยังมีที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่เนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะส่งข้อมูลแล้วก็รายละเอียดการการดำเนินการให้กับทางผู้ประกันภัยเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดนะคะร่วมกันเพื่อที่จะให้มันไม่ไม่มีรอยต่อระหว่างกระบวนการที่จะต้องส่งเอกสารหรือว่ายังไงในทางไปรษณีย์หรืออะไรต่างๆที่จะไปถึงผู้ประกันภัยกว่าสองล้านกว่าคนนะคะทั่วประเทศนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะพยายามทำให้สื่อสารไปถึงทางผู้ประกันภัยได้รวดเร็วมากที่สุดค่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการที่จะส่งต่อข้อมูลต่างๆระหว่างกันนะคะแล้วก็รวมถึงบริษัทต่างๆที่ เข้ามาช่วยเหลือในส่วนของการที่จะดูแลผู้ประกันภัยในส่วนที่อยากจะ ทำประกันภัยส่วนอื่นๆหรือว่าจะในส่วนของการที่จะดูแลในเรื่องของตัวโควิดอะไรต่างๆตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เราก็พยายามจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ
หากเป็นเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยของบริษัทให้ยื่นขอรับชำระหนี้ต่อกองทุนประกันวินาศภัยภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่กองทุนประกันวินาศภัยกำหนดในประกาศโดยให้นำเอกสารต้นฉบับพร้อมทั้งสำเนาจำนวนสองชุดดังนี้นะครับกรมธรรม์ประกันภัยบัตรประจำตัวประชาชนใบเคลมใบนัดชำระหนี้หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงเป็นมูลหนี้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลและหากเป็นเจ้าหนี้อื่นที่ไม่ใช่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยให้นำเอกสารแสดงความเป็นเจ้าหนี้ต้นฉบับพร้อมทั้งสำเนาจำนวนหนึ่งชุดดังนี้หลักฐานแสดงถึงมูลหนี้บัตรประจำตัวประชาชนหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลทั้งนี้นะครับหากเจ้าหนี้ไม่สามารถยื่นได้ด้วยตนเองจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจโดยติดอากรแสตมป์สามสิบบาทพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจยื่นต่อกองทุนประกันวินาศภัย คปภ.กำกับดูแลด้านประกันภัยทั้งผู้เอาประกันภัยและบริษัทประกันภัยโทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน